สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องปลายแสนสั้นขวัญเมืองนะคะ นี่เห็นภาพแล้ว ตอนนี้ก็จะมี การถ่ายทำที่นี่นะคะ เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของโครงการนะคะ
ว่าเจ้าของเขานะ จับเบิ้งบ่มีหางเม่น
ดูบุญทรงนะคะบุญทรงเห็นสาวๆก็จะคึกคักนะคะ สาวสวยมานะคะ ดูนะกำลังนัดแนะคิวกันอยู่นะคะ ว่าต้องถ่ายตรงไหนนะคะ
ครับยังไงก็ฝาก
ให้พี่แซมนะคะ โอ้
กด subscribe ครับผม
โหสองควานนี่ทำอะไรไม่รู้นะคะเมื่อกี้
ฝากด้วยนะครับ
ถ่ายคลิปอะไรไม่รู้ เปิดร้านคาแคร์ อัดฉีดให้พี่แซมนะเมื่อกี้
โอ้ดูพี่แซมกับน้องไว้ครับ
ดูน้องทัก
เอาอาจารย์เขามาเล่นน้ำด้วยเขาไม่ได้หรอก
มีอะไรเรา
น้ำอ้อยเรียกพี่แล้วหนูเจ้าโอ้
เป้งเป้ง
ไม่เป็นไร อยู่นี่ก็ได้ ถอยให้น้ำอ้อยหาน้ำอ้อยน้อยนั่นดูสิ น้องสาว เรียกพี่ชายละ อ้าว ดูบุญส่งโชว์เหมือนกันนะคะดูสิ น้ำอ้อยเห็นสาวสวย ไม่ค่ะไม่ น้ำอ้อยลูกบัวบาน โอ้ย
เอ๊ะเขาจะดึงมือเลย
เสร็จเอ้ยโดเม ลูกน้องเนอะ เมื่อกี้มันงัดแล้วเมื่อกี้น่ะไม่เห็นหรอ
พี่ฉีดน้ำใส่ช้างให้หน่อยครับ
ฉีดน้ำยังไงครับพี่
ฉีด
เอาถึงว่าร้อนอยู่
อาบได้นะอาบได้ทั้งช้างทั้งควานนะคะ
นี่จะเป็นการอาบน้ำให้ช้างนะครับ น้ำให้ช้าง
<laughs> ระวังน้ำท่วมปอดนะคะ
ช้างน้อยนะครับอันนี้ช้างน้อย ไอ้เต้นไอ้โตเต็กตัวนี้มาบอกประวัติไอ้สร้างไอ้เขาได้ป่ะ
น้ำอ้อยอยากทักทายพี่แซมนะคะ พี่แซมมายืนใกล้ๆน้องนะคะ
ยิงกระเป๋าแล้วครับ
โอ้ยเบียส่งเนื้อพอเลยมึงมองพอแล้ว
ติดแม่ส่งติด
เอาเจ๊วะเจ๊ทุเลย ไป
ครับครับ ครับได้ครับ ไป
ตอนนี้พี่แซมเราก็จะถูกนะ นี่ก็จะมาถ่ายทำเกี่ยวกับประวัติพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ โอ้น้ำอ้อย โดนน้ำแล้วก็ถูเล่นแล้วค่ะ เมื่อกี้ได้อาบน้ำกับพี่นะคะ ได้อยู่ใกล้ๆพี่ชายนะคะพี่แซม เล่นใหญ่เลย ตะกี้มันเห็นผู้สาวมางัดโชว์เลยตะกี้นะ เดี๋ยวบุญทรงจะโชว์สาวนะคะ ฮะ โอ้น้ำอ้อยเราสนุกใหญ่เลยค่ะ โอ้ โชว์โชว์ มาเร็ว ลง มาเร็วมาโชว์เขาก่อน นั่น เอาเบิ้งว่าหัวหน้า หัวหน้าใส่ฮะ เออ อันกล้วยเอามาล้อมสร้างก็สิกินหมดก่อน <laughs> เอาเบิ้งมาเบิ้งนี่เอาเขาสิโซ่
เขาเสียยัง
เอาเจ้าว่าสิให้เขางัดเนาะ
งัด
ตัวนี้พลาดไม่ได้ตัวนี้พลาดไม่ได้
เดี๋ยวรอเขาถ่ายเสร็จก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
ทำไมทุกคนถึงเท่ขนาดนี้เท่ทุกคนเลย
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม เนี่ยครับ รบกวนแนะนำหน่อยนี่ผมว่าดังมาก
ครับนี่คือพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับ
ครับ
นะครับ
นั่นบุญส่งเขาถ่ายทางนู้นเล่นดินไปใส่เขานะคะ
โอ้ คู่กับยางลมเลย
นะครับเป็นตัวเอกเลยครับ
โอ้
ใช่ครับ หรือว่า อะไรนะ เป็นซุปตา
ซุปตาซุปตาครับผมก็ตอน
ครับ
อุ้ยดูพี่แซมก็เล่นเหมือนกันค่ะเล่นเหมือนน้องน้ำอ้อยเลยค่ะเมื่อกี้
นี้กำลังตกมัน คน
ได้ครับ
น้องปลอดภัยเนาะ
ครับ
ดีมากเลย
ใช่ครับ ช้างที่อยู่ในชายข้างนอกครับ ว่า เวลาไม่ตกมันนี่
อ้าว
แบบสุดยอดนะครับ
ขอกินนะคะอ้าปากเรา
ครับคือเข้าไปเล่นได้จับได้
ได้ครับเด็กน้อยคนเล็กคนใหญ่หรือว่าจะเป็น คุณหมอนักศึกษาก็เข้าไปได้
โอเคเห็นไหมครับว่ายินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับยังไงก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยแวะมาได้นะ
ครับผม
การโปรโมทการท่องเที่ยวนะคะ
ครับพี่เล็กก็จะคอยดูให้
ใช่ครับผม
ครับผม
ยินดีต้อนรับนะครับใครอยากมาเที่ยวในโครงการของเรานะครับยินดีต้อนรับครับผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากเลยนะครับขอบคุณมากครั
คร บสัวัสดีครับ
บ
ขอบคุณมากๆครับ
โอ้เมื่อกี้ก็ดีนะให้พี่เขาเอาตอนที่พี่เขาพูดเป็นตอนจบก็ได้นะเพราะว่าพี่เขาทิ้งท้ายดีมากเลย ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ยังไงจะส่งวิดีโอมาครับ
ครับ
ผมก็ดังอยู่แล้วแหละไม่มีปัญหาหรอก
พี่เขาเป็นยูทูบเบอร์แล้ว
สุดยอดเลย
อันนี้ก็ยูทูบเบอร์เล็ก
อ๋อ
นี่ก็ทำยูทูบเบอร์เนี่ยเมียเขาก็ถ่าย
<laughs> โอ้ดูน้ำอ้อยนะคะขุดหลุมนะคะ
โควิดก็ไม่มีงาน
แต่เชือกได้เล่นโคลนนะพี่แซมก็อาบน้ำไปเมื่อกี้ก็เล่นดินเต็มเลยนะ อ้าว บุญส่งบุญส่งโชว์แล้วบุญส่ง
ขอบคุณมากครับ การขอภาพนิ่งสาวไม่ได้ครับตัว
เห็นสาวไม่ได้เลย
โชว์เป้าครับดาราดังข้างหลัง
<laughs> สาวมาเยอะนะคะก็เลยโชว์เลยค่ะ
เราไม่ได้เข้างำ
โอ้เวลาการออกงานไม่เอาครับ
ไม่ได้ครับเวลาทำงานไม่คือครับ
เออเห็นไหมไม่ใช่ว่าจะอันนั้นนะคะเนี่ยสาวๆอยู่ตรงนี้เยอะนะคะนี่บุญส่งโชว์สาวนะคะ เอาเดี๋ยวบุญส่งจะงัดให้รู้เนี่ยเอา หาหัวหน้าชัยมา โอ้โหเป็นควานเล็กมาหันเลยนะครับ
จบ
ฮะ ยัง
เน็ตวายหัวอยากได้
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะถ่ายเสร็จหรือยังคะเมื่อกี้
ถ่ายทำหรือว่าถ่ายในห้องน้ำ
เอาแบบไหนก็ได้ค่ะ
ถ้าถ่ายทำนี่เสร็จแล้วครับ
เอาสวัสดีเมียหนะครับ สวัสดีเมียหน่อย สวัสดีเมียแล้วได้ตังค์สวัสดีครับ
อืมสวัสดีทั้งวันครับ
อันนี้ผมอยากได้มากเลยนะครับ
อืม
แต่ของผมมันไม่ค่อยยาวนะครับ
สวัสดีเมียแล้วได้ตังค์สวัสดีครับ
เออ อืม อันนี้ก็ถ่ายมาสองซีนสองฉากแล้วใช่ไหมคะวันนี้
ครับผม รู้สึกว่า
เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับการโปรโมทนะครับโปรโมทกับโครงการ โคจานาจักรนะครับในโครงการนำช้างคืนถิ่นนะครับอยากให้
อืม อืม
ทุกคนนะครับ
อืม
ที่ว่างๆหรืออยากมา
อืม
สัมผัสกับบรรยากาศแล้วก็สัมผัสกับช้างเป็นๆนะครับก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวได้นะครับในโครงการ
อืม มาบ้านเราได้พบกับกี่เชือกคะ
ถ้ามาพบกับเรานี่มีอยู่ 7-8 เชือกนะครับ
เชือกไหนบ้างคะ
ก็จะมี พ่อใหญ่ทวดนะครับอายุมากนะครับพ่อใหญ่ธงชัยนะครับแล้วก็
โอ้พญาทวดนะคะ อืม
แม่น้อย
แม่น้อยอยู่นู่นนะคะ
ครับช้างหางสวยหางงามนะครับ พลายแซมสั้นนะครับพลาย
อืม
งางามงาสวยครับแล้วก็จะมีพ่อ
อืม พลายหนุ่มเสก
พลายหนุ่มเสกนะครับแล้วก็จะมีฉายาไอ้หนุ่มงัดทั้งงัดนะครับพลายบุญส่งนะครับ
อืม
สาวทอมนะครับน้ำอ้อยครับ
อืมสุดท้อง
ตัวซนตัวเก่งก็น้องธันวาครับ
อืม
สุดยอดครับ
ถ้ามาได้
อยากมานะครับอยากมาสัมผัสกับ
โอ้คุณลืมอีกพระเอกค่ะ
ใครครับ
ขวัญเราค่ะพระขวัญ
โอ้ลืมพี่ขวัญนะครับพี่ขวัญตอนนี้อยู่ที่บ้าน
อืม
ของพ่อนะครับ
ถ้ามาก็เจอทุกเชือกนะคะ
เจอทุกเชือกนะครับยินดีต้อนรับนะครับไม่ว่าจะมาใกล้หรือไกลเชิญนะครับเชิญ
อืม
มาเที่ยว กับเราได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับใน ช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ ให้ FC นะครับและผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ